เนี่ยเห็นชื่อพวกมึงอยู่ด้านบนด้วยนะ
พี่กูว่านะพอกูอยากจะเปิดคลิปมันก็ไม่ได้เปิดพอกูไม่ยอมเปิดคลิปไม่ก็อยากให้กูเปิดอ่ะ
ก็เปิดสิ
คือมาเปิดเอาโหเสียง แล้วดู
วันนี้อยู่กับผมดีเจ
ดีเจบุ๊กอ่ะโยอ่ะใส่ตูนอ่ะโยอ่ะมาใส่เอฟเฟกต์อ่ะโยอ่ะเชอ่ะอ่ะโยโอ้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 โยอ่ะ yes go อ่ะ เราเปิดกันเราเปิดกันค่อยๆหาเพลงค่อยหาเพลงเราเปิดกันเราเปิดกัน เราเปิดกัน เราเปิดกัน ซัน นี่ อิจิ ready start อ่ะโห้ย
เอาโอ้ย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 ไอ้ตัวนี้ซื้อเหี้ย
ซัน นี่ เข่าขาซัน นี่อิจิ ready start ซัน นี่อิจิ ready start เจโฮรา สนาจะโฮราคุโกโรวาชิกาซึโยโมโตโมโตตึ๊ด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 
เหี้ยอะไรกันเนี่ย
ไป
เหอะไป
ชาตินี้ไม่ได้เปิด
เปิดคลิปโอ้รอไป5 นาทีละรอไป5 นาทีละ มาอันนี้ดิซัน นี่อิจิ ready start สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมาอยู่
โอนาชิ
กูไปเล่นละกูไม่เปิดแบกละ กูไปเล่นละ
อาเนยูเมเตชิตา
โซยซอนเลจิคาตา
ลิขสิทธิ์
ไม่
เมื่อไหร่ประยุทธ์จะออก
ดี
ใจเย็นพี่ใจเย็น สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมมาพบกับผม กูช่อง
ประยุทธ์ออกยัง
เดี๋ยว
ก็หลัง
ก็วันนี้แล้วก็วันนี้เรามีช่องอยู่ช่องเดียวนะให้ที่จะบินนั่นคืออิตาโร่นะฮะ
ไม่แท้คิงด้วยแท้คิงเขาจะอัดด้วย
ว้า
หวัดไม่ดีนะครับ
ใช่
การไปหวัดนั้นทำให้คุณอดกินของเย็นแล้วต้องกินยา
เมื่อไหร่ประยุทธ์จันทร์โอชาจะออกอ่ะ
โอ้พี่ใจเย็นกูจะไปพูดเนี่ย
ใจเย็นนะ
เขาอยากจะออกตอนที่เขาอยากจะออกเลย
ก็ขอเกริ่นก่อนนะว่าพวกเรานั้นทั้งหมดเลยนะครับ
ลงตู่ทำอะไรอยู่ลง
เร็ว
เฮ้ยเอาลงนี้แล้วก็แท็กพิต้าเว้ยง่าย
อุ้ย ข้างๆกูเลย โอเค
ยังไม่ให้ได้ทำอะไรก็ตายเลยเหรอ
เออไม่ต้องสงสัยว่าใครยิงนะพี่นะ
ตายเลย
เพราะผมคิดว่าพี่เป็น impostor ผมก็เลยยิงพี่อ่ะ
แล้วแท้ทิ้งหายไปเลยมั้ยนะ
อ้าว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 
หายดิโดนเปิดคนแรกเลย
อ้าวอ้าว
นะฆ่าเหรอ
อ้าวตายหมดแล้วเหลือพี่ต้นไก่บอลพี่ต้นพี่ต้น
อะไรประยุทธ์ฆ่าเหรอ
พี่ต้น
ฆาตกรไม่เห็นกูอย่างแน่นอน
พี่ต้น ผมใบให้บอลจออะไร
อืม
จออะไร
จอเขียว
อ๋อจอเขียวโอเคหลังบอล
ทำไรอะบอลอะไม่เห็นจริงเหรอ
ใช่ไม่เห็น
ทำไม
บอล
โง่
กำลังจะปีนมาหาไงบอลกำลังจะปีนมา
กินเน็ต
โอเคมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว
หานี่ไง ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นอะ
ไม่เห็นบอลนายยังไม่แก่นะบอลนะใจเย็นนะ
ไม่เห็นเหรอวะ
บอล บอล
แต่ว่า
บอล
ห
บอล
ยากหายเลย
บอลหลังบอลหลัง หลังเขาอยู่ข้างหลังเนี่ยแถวแถวนี้แหละไม่ได้ไกลไปไหนหรอกไม่เกิน10 บล็อกด้วยซ้ำไปมั้งบอลเอาไม่จริงบอล บอล
เฮ้ยเบลมึงขอเกินกี่รอบแล้วฮะมึงขอเกินกี่รอบแล้ววะ
โอ้ยบอลไม่นะ
ไอบอลเป็นไอบอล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 ใจเขียวไอบอล
จอเขียวไงจอเขียว
คือที่ถามว่า
โอ้
ฮ่า
โอ้ one shot one kill
ยังชอบเลยเฮ้ยนี่มันกบเขียวในตำนานไม่ใช่ไหนวะ
ข้างบนข้างบนบอลข้าง
ตรงนี้ตรงนี้
ขโมยขโมย
บนข้างบน
ตรงนี้
ขโมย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 
ใกล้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 กับตัวบุ๊กเออหันอีกหลังอีกหลัง
เออเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายซ้ายซ้ายหลัง
ซ้ายซ้าย
อีกหลังอีกหลังอีกหลังบอล
หลัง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 
กลับหลังกลับหลังมา
หันหลัง
เดินตรงไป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 
กลับหลังมามันซ่อนอยู่นี้มันซ่อนอยู่หัวมะพร้าวหัวมะพร้าว
เออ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 หลังหลังหลังบอลหลังไม่ใช่ไม่ใช่หลังหลังหลัง
ตรงไปหันซ้ายหลัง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  หลังบอล
ไอ
หลังหลั
้
บอลมาที่ร่มที่ร่มเออ
งหลังหลังเออเออ เออ เล่นกับเหยื่อไงเล่นกับเหยื่อไง
บอลอีก40 วินะบอล
ว่าอันนี้พี่เอา
เออ
เออ
ทำ คิดว่าน่าจะเที่ยงคืนไม่ก็ตีหนึ่ง
อืม
อืม
กูอยากจะบอกเลยให้คือเมื่อก่อนใช่ไหมที่กูเป็นตอนนั้นกูเป็นไก่ดวงแล้วพวกมึงคุยกันอยู่ใช่ไหมกูก็เลย <laughs> แลม
เล็มหมู
เก็บ
โอ้
เฮ้ยกูเป็น impostor กดประชุมเร็ว
เหลี่ยม เอ้ยเอ้ยขอเกริ่นก่อนนะครับทุกคนครับว่าพวกเราทั้ง4คนแล้วก็อีก 1 คนที่
ใช่ เดี๋ยวนะบอลเฮียซ่า you on VC
ไอ้เบลไม่ได้เกิดนะวันนี้ ฆาตกรโปรครับฆาตกรฆ่าแบบมี
โอ้ ยโอ้ย
cooldown
เบลเบล เบลเขาบอกว่าอย่าไว้ใจคนหัวชมพูดาบผ่านต่อหน้าต่อตากูเลย
อะไร
no no no
no no no
โอเค คนหัวชมพู
ผมกำลัง
เอ้ย ชมพู no
ตามผู้ต้องสงสัยอยู่ครับผมกำลังตามผู้ต้องสงสัยหวังว่าเขาจะไม่หันหลังมาแล้วก็ทำการฆ่าผมแล้วก็กดโหวตเองนะครับ
เอา
ผู้จ้องสงสัย
ผู้จ้อง
เอ้
โอเค
สงสัย
ยกู
เงี้ยหัวสีชมพูอยู่โอ้ทั้งม่วงทั้งชมพูกูไม่ไว้ใจใครเลย
วิ่งหนีสิวิ่งดิเชี่ยมึงวิ่ง มึงวิ่งพี่มึงวิ่ง วิ่ง
เออ
วิ่ง
อ้าวสวัสดีฮะ
มันชื่อไอเนี่ยมันชื่อไอชมพูอ่อนอะชมพูอ่อนอะ
วิ่ง วิ่ง วิ่ง
WWIIZ อะ
วิสอลิส
กูว่าแล้วอาจริงนะกูก็รู้แล้วแหละว่าหัวสีนั่นแหละแต่กูขี้เกียจเดินแล้วกูยืนอยู่เฉยๆดีกว่า แก่แล้ว
ว่าตายแล้วไม่ได้ ไอ้จะไปเลย
ไอ้โกด
ไอ้จะไปเลย
เฮ้ย
กูจะฆ่าปาดคอมึง
เออแสนแล้วไปเลย อ่ะ
โอเคงั้
ฮะกบ
นเดี๋ยวกูไปเปลี่ยน skin เป็น skin ล่องหนแป๊บรอแป๊บ
ไอ้ไม่อ่ะ อะไรกันเลยอ่ะ
ลืมไปว่าพวกเองใช้
ไอ้ ไอ้ไอ้
ลืมไปว่าพวกเองใช้
ไอ้
1.8 กันมันไม่เห็น skin ล่องหน
กระโดดด้วย กระโดดด้วยบอลกระโดดด้วยบอล
บอลบอกกูไม่อยู่แล้ว
บอลกระโดดด้วยบอลหลบด้วยหลบด้วยหลบ
อีกสักพักไม่นั่งหลังโกด
หลบด้วยหลบด้วยหลบด้วยมามาหลบด้วยหลบด้วยคนหลบด้วยคน
ขอโทษทีว่าต้นฉันเล่นหนึ่ง เขาโง่
เหรอ เอือเรียบร้อย เออนั่นแหละ
วายตายแล
ก็จะรอ ไม่น่าเล้ยไม่น่าเล่นเลยโถ่
ว
โกดโกดโกด
อะไร
ไอด่านนี้มันคุ้นๆเนาะ
อุ้ย
ไอ ที่ก็เพราะกูเป็นนะ ก็เพราะกูเป็นนะ จำได้ปะ
เออว่ะเออว่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันคนละเซิร์ฟพี่คนละเซิร์ฟ
ใครอยู่ข้างหน้าฉันนะ
บอล
ใครอยู่ข้างหน้าฉันนะ
ก็เพราะกูเป็นนะอย่าเปิดอย่าเปิดนี่แหละเนียน
เจอไว้บอลบอล
ก็มันใช้ท่าไม่ได้
นี่แหละเนียน
บอล
มันใช้ท่าไม่ได้
เราจอเขียวเหมือนกันเว้ยบอลเราจอเขียวเหมือนกันเว้ย
มันใช้ก็ไม่ใช้ท่าไม่ได้อะ
เออ เฮ้ยเราเงียบไว้บอลเราเงียบไว้เรา
ดื้อดื้อดื้อ
ปรับ FOV เลยละอุ้ย
เฮ้ยขอเกินกูเฮ้ยจอแรกได้เกินละคืออาจ
ตายแล้วต้นเราตายแล้วต้น
อ้าวไม่ใช่
เอ้ย
จู่ๆไว้จู่ๆไว้อุ้ยด้านล่างเราเลย
จงล่าเลยบอล บอลด่าเลยบอลบอล
บุ๊ก บุ๊กด้านล่าง
บอลโอ้ไอ้เหี้ยได้
อยู่คนละมุมดีกว่าเผื่อรอด
บอลมันต้องข้ามเราเลยนี่หว่ามันต้องข้ามเราเลยนี่หว่า
โค้ดกูอุตส่าห์บอกว่าอย่าพึ่ง กูเลยจะพูดเลยว่าอย่าพึ่งเปิด
อุ้ย
เปิดต่อหน้าต่อตากูเลย
อุ้ยมันโทรมา
เลยอ่ะ
เฮ้ยขอเกินหน่อยนะเฮ้ยพี่ต้นอย่า
ต้นจะเปิดต้น
ไม่จะเหมือนผมไก่บอล <laughs> ผมไก่บอลอะผมกูไอ้วันไหนวันจะหน้าประตูกูเปิดประตูเรียบร้อยฮะฆาตกรฆ่าต่อหน้า
เอ้ย อะไร เอาพี่อย่าเปิดเล่นผมแนะนำอยู่ว่าอย่าเปิดเล่น
เฮ้ย ตายตายตาย
เนี่ย
ชะตากรรมเดียวกันสินะ
เขาก็ด้วยเองเปิดไงเขาเลยปิด
จบละ
ก็
อะไร
มึงลงมาข้างล่างมึงเห็นตรงนี้ไหมมันเป็นกระจกใช่ไหม
สุดยอด
อ่า
มันเป็นกระจกใช่ไหมหรืออะไร
ใช่เป็นกระจกเป็นกระจก
นี่แหละสุดยอด
แล้วกูอยากจะบอกแล้วเดี๋ยวกูถ่ายอะไรให้ดู
ถ่ายแล้ววะ
สำหรับกูเว้ย ในห้องส่งภาพ มันจะเป็นพื้นที่โล่ง
บอลบอลบอล ได้ธนูฟรีกูไปละ
MLG
ธนูฟรี
เดี๋ยวไปยิน
ดับเบิลยิส
เฮ้ยดับเบิลเยส
ก็ห้องส่งภาพดู
สวัสดีบุ๊กทำอะไรอ่ะสวัสดีโก๊ต
ทำโมไม่นาโถ
ไม่เห็นจริงเหรอ
เออเดี๋ยววะ
ไม่มีใครนะ
เดี๋ยวได้เห็นนะพี่บุ๊กเดี๋ยวผมพาไปเห็น
ไม่เห็นจริงเหรอ
ใครฆ่ากูวะ
เอ้าทำไมถ่ายไม่ติดอ่ะ
เห็นแล้วพี่ต้นผมเห็นแล้ว
ไม่เห็นจริงเหรอ
ผมพี่ละผมพี่ละผมพี่ละพี่อยู่ผมอยู่ข้างๆพี่เลย
อ๋อไอเบลตายอ่ะใครจะบอกว่าไอเบลเป็น
ผมอยู่ข้างๆพี่เลยพี่ ผมอยู่ข้างๆพี่เลยพี่
วะไอต้นอยู่ไหนวะ
ฮะ